วันนี้คุณอยากรับใช้คุณก็รับใช้ วันนี้คุณเหนื่อยคุณก็ไม่รับใช้ และนั่นคือความรู้สึกของคนที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียน คุณยังไม่เข้าใจเลยว่าคริสเตียนคืออะไร คุณรู้ไหมว่าคำว่าคริสเตียนถูกเรียกครั้งแรกที่เมืองอันทิโอกเขาใช้คำนี้ล้อเลียนคนที่พยายามจะมีชีวิตให้เป็นพระเยซูว่าไอ้คริสเตียน มันแปลว่าไอ้พระเยซูตัวเล็กๆเดินมาแล้ว เพราะคริสเตียนคือพระเยซูที่เดินอยู่บนโลก เราคือผู้รับใช้พระเจ้า หน้าที่ของเรางานรับใช้ไอ้ที่ว่ารับใช้เนี่ยมันไม่ใช่การรับใช้นะ มันคืองานที่มนุษย์สมมุติขึ้นมาไอ้มาแจกหนังสือเพลงมาโน่นนี่นั่นจนชีวิตมันยุ่งเหยิงมันรับไม่ได้ เหนื่อยจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนั้น No way ถ้างานรับใช้ที่โบสถ์มันทำให้คุณขมขื่นพิษ เราอาจจะต้องหยุดแล้วคิดสักพักว่าสิ่งที่เราทำมันเรียกว่าการรับใช้ไหม มันอาจจะเป็นการสนองกิเลสตัณหาของตัวเองนะ งานที่เราทำอยู่ว่าจะเป็นครูเป็นวิศวกร เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นเกษตรกร อันนั้นเอาไว้กินข้าว หมายความว่าอันนั้นมีไว้เพื่อทำให้คุณอยู่บนโลกนี้ได้ครับ แต่คุณต้องทำมันอย่างเต็มที่ และพระเจ้าก็จะอวยพรให้คุณมีเวลามากขึ้นจากการเต็มที่นั้นๆ ลมหายใจเข้าออกของเราไม่ใช่ครู ไม่ใช่วิศวกร ไม่ใช่นักเรียน แต่ลมหายใจเข้าออกของเราคืองานรับใช้พระเจ้า งานรับใช้มีแค่2อย่างเท่านั้น คือ 1. นำคนมาถึงความรอด 2. หนุนน้ำใจพี่น้องคริสเตียนให้เติบโตในทางพระเจ้า คือให้เปลี่ยนแปลงเป็นพระเยซูมากขึ้นในทุกๆวัน งานรับใช้มีแค่นี้ ถ้าคุณอยากจะทำอะไรมากกว่านี้ แล้วมันนอกเหนือจากนี้ หยุดนะครับ เหนื่อย